ทุกคนนะครับเป็นกับการเซริงกันกันกันก็ผม โคตรมั่ว โอเค โอเคมาเล่น
ว่า
บิมเล่น
แอปเปิลหลอกนะเอก
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลก็จะมาสร้างแอปเปิลนะฮะแอปเปิล แอปเปิลปลอมๆครับแอปเปิลปลอมๆ ซึ่งผมสร้างไม่ค่อยเป็นนะฮะ
แน่ใจเหรออย่าให้ได้ที่หนึ่ง
จริงๆอ้าวสวยละ เฮ้ยเราเราเราสร้างแอปเปิลไม่เป็นจริงๆ เราชอบสร้างสิ่งสิ่งก่อสร้างมากกว่าไง
เราเราเราเชื่อเราเชื่อว่ะเราเชื่อเราเชื่อเราเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เราเชื่อ เราเชื่อ
แล้วสกายวอลเมื่อกี้ใครชนะ
มันชนะไอเนี้ยไอเนี้ยไอคนที่มันเล่นกับเรา
อ๋อ
คนที่อยู่เราเนี่ย Z I E D H H ให้
อ๋อ
คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย นี่จะตีหกด้วย
เฮ้ยเราว่าต้องมีส่วนนี้หน่อย
โอเคโอเค ได้เวลาแห่งความเงียบนะ
ความความความเงียบใช่ไหม
โง่ แอปเปิลโง่
โอเค
วะเป็นไร
แอปเปิลโง่ๆอ่ะอย่าให้อย่าอย่าให้รู้นะว่ามันมีสมอง
เป็นคนมีสมอง
แอปเปิลมีสมอง
เป็นคน มีสมอง
ถ้ามีก็เยี่ยมเลยอะ
มันก็ดีสิมันจะได้เวลาเรากินมัน
อย่ากินช้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวฉัน
ฉันไม่อร่อยหรอก
ไม่หรอกแค่เลือกอร่อย
<laughs>
เนี่ยนะ จะกลายเป็นเชอรี่
ของเรา กล้าหรือชงวะเนี่ย เชอรี่ชัดๆเลยกู
เชอรี่ดิ
เฮ้ยสร้างแบบเดิมดีกว่า เออจริงจริงจริง
เก่ง
อืม
เฮ้ยมันเหมือนเกมตอนไหนเนี่ยไม่เอาจริง
อืมต้องมีส่วนใสๆด้วย กระจกไง โอเค มันดูกากๆคงไงไม่รู้อะ
อย่างนี้ก็อย่างนี้
โอเคเสร็จละ มันจะ
เลย
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
เออ โอเค มั่นใจนะเนี่ย ว่าสร้างแอปเปิล
มั่นใจ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆมันกลายเป็นเชอร์รี่
ดูไปดูมามันจะเป็นเชอรี่
ถ้าเกิดว่าเราเจอศัพท์ที่เราไม่รู้ก็นั่นครับ Google ครับ เปิดดูครับ
ทรานสเลทอยู่เลยทำอะไร
เปล่านี่ไงเราของเราจะเปิดเป็น Google ภาพไงมีเพื่อนต้องดูภาพไง ดูทางเสด็จไม่รู้หรอก
ต้องดูภาพ
เทพไง
จินตนาการจินตนาการเองไม่เหรอ
ไม่เป็นไร
เออไอเทมแอปเปิลก็มีอยู่ดี
กูครับ คุณทำไปแล้วเนี่ย แอปเปิลหรือเชอร์รี่วะ ทุกคนครับ เอ่อ แอปเปิลหรือเชอร์รี่ครับ ถ้าเกิดว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะ
แอปเปิลก็มี
ให้เมนไว้ครับว่าใต้ใต้คลิปฮะ ให้เมนไว้ว่าแอปเปิลหรือเชอร์รี่ ทุกคนคิดว่านี่คือแอปเปิลหรือเชอร์รี่ครับ
คือ คือมะละกอ
มะละกอ ถ้าเป็นมะละกอจะหาให้
หาให้ แอปเปิล ซูซูซู
เล่นสองรอบป่ะเนเธอร์เล่นสองรอบป่ะบิมเทิร์นอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ นะครับ ตอนนี้เราจะมาไปสอดรู้สอดเห็นเพื่อนชาวบ้านนะ
เป็นยังไงวะเสือ
แอปเปิลสีเหลืองสองสามแอปเปิลทอง โอ้ยนี่สร้างเหมือนนะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ้อตาฝาด คิดว่านะเขาทำแอปเปิลสีฟ้าด้วย แอปเปิลสีฟ้าคือแอปเปิลยาพิษ <coughs> เออเราจะให้ตามความคิดของเรานะว่าโอเคป่ะ ทั้งนี้ถ่ายคลิปอยู่
ทำอะไร
แอปเปิลไง
ตัวคำนี้เหมือน
แอปเปิล
แล้วก็
ถ้าแอปเปิล
เฮ้ย
ฮีโร่ โอ้โหแอปเปิลทองโอเคครับโอเค
ต้องให้พูดนะเพราะว่ามันเหมือน รูปอะไรอ่ะ
โกนักเก็ตว่ะ
เออใช่โกนักเก็ต หรือไม่ก็เหมือน
ไอไอติมไอติม
ไอติมซุปเปอร์โป๊ปทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้เหลือแค่นี้
นี่มันไอติมชัดๆช้าเลย ช้าเลย
อ่าไซโนบลัสเตอร์เฮ้ยไอ้นี่โอเคไอ้นี่กูดไอ้นี่กูด
แต่ว่าสร้างไม่เสร็จสร้างไม่เสร็จให้กูด จริงๆเราจะให้ epic นะเนี่ยถ้าเกิดสร้างเสร็จ
เออ นั่นก็สร้างเรือเหมือนก่อนแล้วนั้นเนี่ย เฮ้ยเซอร์โอ้โห epic ได้ไหมความอยากของมัน เอากูดพอไป แล้ว
หน้าด้านให้เราหน้าด้านให้เรา legendary หน่อย
ไม่เอาโห ให้ตามความคิดดิ
ความคิดกูได้ แคตเตอร์อุ้ย legend เลยอย่างนี้
เฮ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่ไม่มันสวยจริงนะ
เชอร์รี่ชัด
ให้ epic แล้วกัน
ๆ epic ด้วย โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ epic ไอ้นี่ epic เหมือนเหมือนเหมือนอะไรเขาจริงๆ แต่ก้านแต่ก้านสีเขียว
ก้านสีเขียวหมายว่าเป็นต้นที่ยังไม่โตเต็มวัย แอปเปิลก็ต้องเป็นสีเหลือง
เอาเอาโอเคโอเค
อ๋อ นี่มัน
มันเล็กแค่นี้เหรอวะ
เราให้เราให้โอเค
ให้กูดไป
เราให้โอเค เนื่องจาก
โอเคโอเคโอเคเนื่องจากมันเล็กเกินไป
ใช่แล้วก็เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆเฮ้ยอันนี้ใช่นะมันอ้วนเกินไป
<laughs> มันแบนมันแบน
อ้วนมาก นะ เราให้ โป๊ไป
มันแบนเลยเหรอมันไม่ได้อ้วน
<laughs> มันยิ่งกว่าแอปเปิลโดนเหยียบอีก
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่โอเคไอ้นี่โอเค
โอเค
กูดกูดเกิดครับผมเกิด
สร้างไม่เสร็จสร้างไม่เสร็จ ซีอ๋อ
ซีส อ่าของเพื่อนของเพื่อนนาย เยสแอปเปิ้ล
นี่มันแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล ให้กูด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 
ให้ติ นี่เหรอ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอย่างนี้
แอปเปิ้ลสีส้ม
อ่าที่สิบว่ะ
เฮ้ยที่สองได้ไงฮะ ตอนนี้ที่เจ็ดเลย
ที่สิบว่ะ บอกแล้วเชอรี่ โอเคครับเราก็จะมาอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้ย
เดี๋ยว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 
กระตุกเน็ตกระตุกนี่กระตุกมา
เข้า YouTube ไปอัพคลิปหน่อยนะ
เชิญเชิญเชิญ
เอาเคขโมยโพส YouTube แล้วก็มาเล่นต่อ
เอาเวไหมเวนะ ไม่คิดจะทำ intro เลยเหรอ intro intro นี่ไม่คิดจะทำ
ทำยังไง
ต้องมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ
โอ้คอมเราไม่ถึงหรอก
โอ้ยสามสองบิตก็ได้
รอ
เอ้ยคันตาเซีย
ส่งเว็บให้โบหน่อย
ไม่ต้องเลยหาโหลดเอง
เฮ้ย เหรอ
อืม เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วละ
เยอะแหละ
บี บี ซี pickaxe โห บี บี ซี pickaxe
เฮ้ยส่งเว็บให้กูหน่อย
เฮ้ยไปหาเองเลยคัมเตเซียแปดเนี่ย
มันชื่อว่าอะไรนะ
คัมเตเซียแปด หรือง่ายๆคัมเตเซียสตูดิโอ
บี บี ซี นะ บี บี ซี ห้องเดิมห้องเดิมมาเลย
เฮ้ยเธอชื่อเปล่า เราเคยชนะการแข่งขันทำพลั่ว
จริง
จริง เนี่ยบิวเทิลเนี่ยทำพลั่ว เคยชนะ
เฮ้ยอีกคนอ่ะไอไอไอที่ขึ้นในท้องอ่ะ
เออ
เลยตั้งเลย
บี บี ซี บี บี ซี ไม่งโดดยากว่ะที่กูไม่หานแม่งโดดง่ายง่ายเนาะ
โอเคครับ เริ่มแล้วบอกเดี๋ยวเรา
เริ่มแล้ว
ห้อง
เร็ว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 
เอื้อ เราอยากขึ้น
ก็ขึ้นมาสิ
เราโดดไม่ได้อุ้ย อือ อือ
ชนะจะได้ไหม
อือ ได้
<laughs>
อือ อือ เออ
เออ
แล้ว
อืม
แกเป็นตัดต่อได้ใช่ไหม
อืมก็แล้วก็แล้วก็ใช้อ่ะ ปิดปิดโน้ตบุ๊กดีกว่า รำคาญเสียง หาเปิดหน่อยก็ได้นะ สิบพอ
เดฟาเตอร์เปล่า
ฮะ มาฟาเธอร์เหรอ มาฟาเธอร์เหรอ
โรเตอร์
เอาทำต้องกูด้วย
มัน
ชั่วโมงหนึ่งเหรอ
ใช้แบงค์ทำอะไรไม่ดู
ครับ
อะไรก็
โอเค pickaxe สร้างกันเลย
เนี่ย
pickaxe pickaxe เปิดเสียงโน้ตบุ๊กอีกนิดนึงดิ ไม่มีเสียงแล้วมันไม่คึกคืน
เนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่า มันไม่ถนัดเลยเนาะเวลาเปลี่ยนภาษาไทย
เออ จะชนะเปล่าเนี่ย
เหลือแพ้
ใช่
ถึงเรานะ
กูแพ้ด้วยกูแพ้กูแพ้ ถ้าเกิดพวกเรารู้ที่ทำนะแต่แต่อันนี้ก็ไม่ได้ไทย ไม่เฉดป่ะ ก็ไม่เฉดนะโอเค ลบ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 ไอ้นี่ลบลบไอ้นี่ทิ้ง โอเค ต้องทำเฉียงเฉียงหน่อย แบ็คบูอยู่ไหน เอ่อ ถ้าเกิดว่าเกิดสิ่งนี้กูทำดาบดีกว่าไหมเนี่ย อืม ชื่อแอค อันนี้พอ เอ่อ ชิบหายละยากละ อืม โอเค หวังว่าจะเสร็จเร็วๆนี้ เสร็จสักที อืม อืม โอเค อืม ทุเรศว่ะ อืมหินอยู่ไหน หนึ่งสอง สองสามสี่ อืม แล้วก็ทำอันเดียวเหมือนกัน อืม แบล็กบูเราจะทำกับว่าจะใช้แบล็กบูเป็นหลักเนี่ย โอเค อืม เสร็จละ อืม อ่ะ อืมโอเค เพลงอะไรวะเนี่ย อะไร อย่าร้องเลยเพลงเสีย แพ้อะไรวะ อ่ะก็ตก อ่าฮะ เฮ้ยสักที
อ่ะ
โอ้โหมาปุ๊บกู
อ๋อคนแรกอ๋อใช้ได้เลย ให้ยูเจเลย
อย่าอย่าอย่าให้ตามที่คิดให้ไป
ดีกว่า
โอ้โห ว้าเทพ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 ให้ให้ epic ทำไมต้องเป็นสไตเน็ตเคด้วยวะ ทำไมต้องเป็นสไตเน็ตเคด้วย โห สุดๆก็โอเคว่ะจริง
นี่มันลูกศรนี่นะ
ๆทุกสอนก็จริง
มันเหมือนลูกธนู
ชี้ ชี้ไปนู่นอ่ะ
มันเหมือนลูกธนูไหม
เอออ๋อของเพื่อน
กูด
สุดสุดสุดกูดว่ะของสุดกูด แล้วมันมีพิกแอง
แอนรอบๆ
แล้วให้แค่สูงสุดแค่กูดว่ะ ยังไม่ไหว ตีสเตอร์
อ๋อ
เอ็นชาร์แล้วใช่ไหม
นี่เอ็นแชนเหรอ
มันคือเอ็นชาร์หรืออะไร
ดิวโด ดิวโดไม่ใช่ดิวโด โอเคโอเคโอเคอันนี้ให้โอเคอันนี้
โอเคโอเค โอ้โห นี่มัน
อ๋อ
เหมือนกับเทเลเรียเลยอะ
ยอดว่า
จากเทเลเรียนี่ว่าให้กูดพอ
ให้ยูเจเลย
ให้ epic
ดูของสวย
epic
เฮ้ยสุดยอดละสวยสวยเฮ้ยเดี๋ยวหาข้างล่างไม่สวย เออ
อะ
เอาไปไม่ทัน นะ แอค
ซูเปอร์ปูเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ทำอะไร
นี่คือข้ออ้างสินะ
นี่คือพี่แอค
โอ้โห World of Pickaxe
ขวานนี่มัน นี่มันแอค
นี่มัน World นี่มัน World of X
ขวาน
X
ซุปเปอร์ขุด นี่มัน
X อีกกี่คนวะเนี่ย
โอ้
คอนตอนซ่าเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่โอเคนะเนี่ย
เออ
ให้กูดไอ้กูดให้กูด แต่ทำไมต้องเป็นเขาด้วยวะ ต้องสีดำใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยต้องจุดนี้ด้วย
ตรงจุดเนี่ยเออตรงจุดมันติดเว้ย
ต้องตุ่นก็ไม่อื่นกัน
มันเฉีย
ไปปุ๊บไป
ที่คุณจะพังแน่ๆเลย
เอาปุ๊บนี่มันที่จุดน้ำอ่ะเขาเรียกอะไรนะน้ำอ่ะแล้วมันมองอะไรเสียน้ำ
อ่าที่เจ็ดว่ะ
โอ้ ที่ห้า
ที่เจ็ดว่ะที่เจ็ด
เฮ้ยได้ที่หนึ่งเป็นไงเพื่อนเรา
โคตรเทพ
ถามหน่อยว่าได้ได้ไง ถามก่อนว่าได้ได้ไง
อ๋อ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยครับเจอกันคราวหน้าสวัสดีครับผม